ด้วยคลิปที่มีประชาชนเขาขับรถผ่านไปแถวสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงในกรุงเทพเนี่ย
อืม
เขาถ่ายภาพนี้เอาไว้ได้
ค่ะ
คนก็วิพากษ์วิจารณ์พอสมควรทางสำนักงานเขตนะต้นสังกัดของเทศกิจที่ไปก่อเหตุกับลุงขายรถรถขายไอศครีม
อืม
นะลุงขายไอติมเนี่ยเขาชี้แจงแล้วคุณลุงเราก็เจอแล้วนะครับแต่ไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
ชีวิตก็เป็นอย่างนี้ ไม่ว่าถนนสายใด
นี่ฮะ
เสียง
คือในคลิปเขาใส่เพลงมาแล้ว
ใช่ค่ะ คือจะบอกว่าคลิปนี้แชร์กันเยอะมากใน Facebook ใน
ครับ
ไอ จี ใน Line ส่งต่อกันเยอะเลยค่ะ
ตรงนี้นะฮะแถวดินแดงนะครับ ย่านกระทรวงแรงงานสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงนี่
ค่ะ จังหวะเนี้ย เมื่อกี้ที่เราวงแดงๆเนี่ย
หยิบกระป๋องไปเลย
เป็นกระป๋องกลมๆสีเงิน
ซึ่งหลายคนมองว่าน่าจะเป็นกระป๋องเงินของคุณลุงแน่ๆ
เออ
ที่ขายไอติมอยู่นะฮะเป็นรถเข็นลักษณะแบบนี้นะครับมีร่มแบบนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าเดี๋ยวดูคลิปตอนแรกอีกสักทีหนึ่งนี่ปึ๊บคนนี้หยิบ
ขวาฟับ
แล้วก็คนนึงเนี่ยอีกคนนึงเหมือนเหมือนจะไปเปิดกล่องนะใช่ไหมจะไปหยิบอะไรแล้วก็จะนี่เปิดปุ๊บแต่ไม่ได้อะไร
อ๋อจะหยิบร่ม ตอนแรกจะหยิบร่ม แล้วมือคุณลุงอ่ะคว้าร่มเอาไว้
ครับ
แล้วเขาก็เลยเหมือนไปเปิดกล่อง
อ่านี่ฮะแล้วก็ขึ้นรถของเทศกิจ
ค่ะ
ขับออกไป
เนี่ยแล้วชาวบ้านเขาก็แบบยืนดูกันอยู่เต็มไปหมดเลยไง
นี่ฮะคนที่อยู่ในรถคันนี้เนี่ยถ่ายเอาไว้ได้
ค่ะ
คนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมาก
อืม
วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราตามเจอทั้งสองฝ่ายแล้วทั้งสองฝั่งเลยท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก็คุยกันได้ที่หน้าจอก็ได้นะครับทาง Line ที่หน้าจอหรือว่าเพจ Facebook ไทยรัฐนิวโชว์ก็ได้ คลิปนี้เพจ Facebook อยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part วันเอามาลงเอาไว้ด้วยนะครับบอกว่าเมื่อวานนี้สิบเจ็ดกันยายนหน้าสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดง รถกระบะของเทศกิจกทมทะเบียนนี่เลยนะฮะเห็นชัดเลยนะครับสี่กไก่ยหญิงเก้าหนึ่งเจ็ดหกกรุงเทพ จอดประกบรถสามล้อถีบของพ่อค้าขายไอศกรีม มีเจ้าหน้าที่เทศกิจสี่คน ลงมาแล้วหนึ่งในนั้น คว้ากระป๋องพลาสติกบนรถของลุงไปเลย
ค่ะ
ซึ่งหลายคนมองคิดว่าสงสัยจะเป็นกระป๋องใส่เงินแน่ๆจะไปยึดของเขาทำไมจะเอาของเขาไปทำไมนะคอมเมนต์นี่ดุเดือดเลือดพล่านมากนะบอกโอ้โหเทศกิจทำนี้ไม่เหมาะสม จับแต่คนหาเช้ากินค่ำหยิบกระป๋องใส่เงินเข้าไป เห็นใจลุงพ่อค้าขายไอศครีมเหลือเกิน เศรษฐกิจฝืดเคืองค้าขายลำบากอยู่แล้วยังต้องมาเจอแบบนี้อีก
อืม
นี่นะฮะท่านผู้ชมครับล่าสุดสำนักงานเขตดินแดง ได้ชี้แจงผ่านเพจ Facebook ของสำนักงานเขตดินแดงนี่นะครับท่านผู้ชมครับ โดยบอกว่าเจ้าหน้าที่เทศกิจที่เห็นในคลิป เป็นช่วงที่เข้าไปดูแลความเรียบร้อยและอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่เดินทางมาฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่กระทรวงแรงงาน นี่ฮะแล้วก็มีภาพเนี่ยเห็นไหม เขาจะต้องดูแลเพราะว่าคนมาเยอะ
ค่ะ
มาฉีดวัคซีนที่กระทรวงแรงงาน ทีนี้พอคนมากันเยอะมารอฉีดวัคซีนก็ทำให้มีผู้ค้าที่เป็นรถเข็นหลายรายมาขายสินค้าที่นี่ซึ่งมันกีดขวางการจราจร สำนักงานเขตดินแดงบอกว่าได้ขอความร่วมมือไปแล้ว ให้เคลื่อนย้ายรถเข็นออกไปไม่ให้มาขายสินค้าแถวนี้ ก็มีลุงพ่อค้าขายไอศครีมคนนี้เพียงคนเดียวนี่แหละ ที่ฝ่าฝืนอยู่เป็นประจำทั้งที่ตักเตือนไปแล้วหลายครั้ง อันนี้ทางเพจของสำนักงานเขตดินแดงเขาชี้แจงนะ
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าการขายสินค้าในที่สาธารณะแบบนี้ มีความผิดตามพรบรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองพศสองห้าสามห้ามาตรายี่สิบนี่ตามหน้าจออย่างนี้เลย อ่าเว้นแต่แบบไหนอะไรยังไงก็ว่ากันไปเอาเป็นว่าสำนักงานเขตดินแดงเขาบอกว่าที่แถวเนี้ยไม่ให้ขาย
อืม
รถเข็นรถถีบอะไรต่างๆนานาไม่ให้ขายของ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ที่เห็นในคลิปก็เลยเข้าไปจับกุมนะและได้ยึดกระป๋องไปซึ่งเป็นกระป๋องใส่อุปกรณ์ขายไอศครีมไม่ใช่กระป๋องใส่เงินอย่างที่โลกโซเชียลวิพากษ์วิจารณ์กัน ถามว่ายึดไปทำไม
อืม
สำนักงานเขตดินแดงชี้แจงในเพจ Facebook บอกว่า เพื่อเอาไปเป็นของกลาง ประกอบการดำเนินคดี เอาไปแค่นี้ไม่ได้ยึดรถเข็น ซึ่งตอนนี้สำนักงานเขตดินแดงบอกว่าได้กำชับไปยังเจ้าหน้าที่เทศกิจแล้วว่าการปฏิบัติหน้าที่ต้องปฏิบัติด้วยความสุภาพหลีกเลี่ยงการกระทำที่ไม่เป็นธรรมซึ่งอาจคุกคามต่อสภาพจิตใจของประชาชน
ค่ะ
อ้าวนี่ทางเขตดินแดงชี้แจงแบบนี้นะฮะ ขณะเดียวกันครับท่านผู้ชมครับ คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเรา ไปเจอคุณลุงคนนี้แล้วนะฮะ คุณลุงพ่อค้าขายไอศครีมนี่ คุณลุงท่านนี้เลยนะครับลุงบุญศรี ลุงบุญศรีบอกว่าเหตุการณ์ที่เห็นในคลิปเนี่ย ลุงไม่ได้กีดขวางการจราจรนะ
อืม
ลุงไม่ได้แบบโอ้โหไปจอดขายแล้วก็กีดขวางการจราจรเขาสั่งห้ามแล้วไม่เชื่อ ลุงไปจอดรถซื้อกาแฟ
แวะซื้อกาแฟเหรอคะ
เนี่ยแวะซื้อกาแฟเป็นร้านประจำของลุงมันเป็นทางผ่านระหว่างถีบรถเข็นขายไอศครีมอยู่ๆเจ้าหน้าที่เทศกิจขับรถกระบะมาจอดไม่พูดจาอะไรเลย ไม่ได้มาเตือนอะไรเลยมาถึงจะมาหยิบเอาร่มลุง
อืม
ที่คุณอรัชพรบอกมีคนหนึ่ง
อาใช่เนี่ย จังหวะที่คนข้างหลังหยิบกระป๋องเงิน
นะ
คนข้างหน้าเนี่ยจับร่ม แล้วแกคว้าร่มเอาไว้
เห็นร่มหมุนๆนะเห็นไหม
อา นั่นแหละ จังหวะนั้นแหละเนี่ยเห็นไหม
จะมาดึงร่มไป
มือแกจับร่มไว้
นี่ฮะลุงบอกจะมาเอาร่มของลุงนะนี่คือร่มคันใหม่เลยลุงคว้าเอาไว้ได้เจ้าหน้าที่ก็เลยหยิบกระป๋องเครื่องไอติมไปแทนไม่ใช่กระป๋องเงินอ่าลุงก็บอกว่าไม่ใช่กระป๋องเงินเป็นกระป๋องเครื่องไอติมอะเวลาเราไปกินไอติมใช่ไหมเราสั่งเราต้องใส่พวกเครื่องเคียงต่างๆนั่นคือกระป๋องนั้นนั่นแหละ
ค่ะ
กลายเป็นว่าวันนั้นนะฮะลุงบุญศรีบอกว่าลุงต้องเล่ขายไอศครีมขายแต่ ไอศครีมเปล่าๆไม่มีเครื่องใส่ให้ลูกค้าทั้งวันเลยฮะโชคดีมากที่ในกระป๋องไม่มีเงิน
อืม
แล้วตอนนั้นเนี่ยลุงยังขายไม่ได้เงินสักบาทหนึ่งเลยนะ ทั้งวันเนี่ยต้องขายต่อคือขายแบบไอติมเปล่าๆไม่มีเครื่องฮะ คุณลุงบุญศรีเลยบอกว่าอยากจะขอความเห็นใจหน่อยอ่าที่ทางเขตบอกว่าลุงเนี่ยเป็นคนเดียวเลยที่ว่าแล้วไม่เตือนนะขี่รถขับรถมาเข็นมาขายแล้วอยู่แถวเนี้ยคนอื่นเขาฟังกันหมดลุงบอกไม่จริงเลยนะฮะลุงทำตามตลอดนะครับแล้วถ้ามีอะไรเนี่ยขอให้คุยกันก่อนไม่ใช่ลงมาแล้วมายึดของไปเลยแบบนี้
ค่ะ
เขาบอกว่าผมน่ะกีดขวางทางจราจร เขาเตือนผมหลายครั้งแล้ว ครับคำว่าคำว่าเตือนผมหลายครั้งแล้วผมไม่เชื่อฟัง และคำว่าที่ไม่เชื่อฟังทำว่าผมดื้อนี่ ไม่ให้ผมผ่านถนนเส้นนั้นเลยเหรอ ถึงจะคิดว่าไม่ดื้อ นี่ผมพูดจริงๆนะ คำว่าดื้อเนี่ยไม่ให้ผมผ่านเลยเหรอถ้าผมผ่านมาผมดื้อไหม เขาหาว่าผมดื้อ
คือลุงคือลุงจะบอกว่าตอนนั้นน่ะลุงยังไม่ได้ขายเลย
ยัง
ลุงแค่ไปซื้อกาแฟกิน
ใช่ ใช่ครับใช่เขาไม่ให้ผมขายฐานะผมก็ไม่ขาย คุณเปล่าผมก็ไม่ได้ขึ้น ผมก็จอดข้างทางอย่างนี้ไปซื้อกาแฟนั่นเอง พอเขามาถึงเขาก็กูมาหาผมเลย เอาไปเลย
ลุงยืนยันว่าลุงไม่ได้ขายนะ
ค่ะ
คือมันทางผ่านจะให้ลุงทำยังไงก็มันผ่านก็ต้องแล้วมันจอดรถซื้อกาแฟอะไรประมาณอย่างเนี้ยพ่อค้าแม่ค้าในจุดเกิดเหตุที่เห็นเหตุการณ์ก็บอกกับเรานะครับบอกว่าลุงแกจอดซื้อกาแฟจริงๆไม่เชื่อไปถาม เจ แอล สิกาแฟร้าน เจ แอล ว่าลุงแกจอดรถซื้อประจำแล้วจังหวะนั้นน่ะมีคนเรียกซื้อไอศครีมลุงมีแค่คนเดียวเนี่ยแล้วอยู่ๆเทศกิจก็มาล้อมหน้าล้อมหลังหยิบกระป๋องแกไปด้วย
อืม
พ่อค้าแม่ค้าแถวนี้บอกว่าโอ้โหยังมันเกินกว่าเหตุหรือเปล่าคือแกก็ไม่ได้จอดถึงขั้นแบบกีดขวางการจราจรอะไรขนาดนั้นไปตักไปเตือนก่อนก็ได้ คือทำแบบนี้คนทำมาหากินหาเช้ากินค่ำเนี่ยมันหมดกำลังใจ
อืม
มึงต้องเห็นใจทำมาหากินไม่ใช่มึงจอดรถมาปุ๊บปุ๊บมึงอะมีเงิน แต่ว่าคนค้าขายไม่มีเงินเดือนกินอย่างพวกมึง จริงๆมันทำเขาทุเรศอะ รถเข็นเป็นงานแต่จอดบนฟุตบาทน่ะที่ฉีดยาน่ะมึงให้เขาขายได้ยังไงถุงข้างบนน่ะถ้าเกิดมึงไม่ได้เงินไม่เชื่อหรอก
มันน่าจะอะลุ่มอล่วยกันได้นิดๆหน่อยๆขายของวันหนึ่งก็เศรษฐกิจแบบนี้เนาะกำไรก็ไม่กี่บาท
แล้วนี่แกยังไม่ได้ขายเลย
กำไรก็ไม่กี่ เออใช่กำไรก็ไม่กี่ตังค์ช่วงนี้ขายของก็ลำบาก น่าจะอะลุ่มอล่วยกันได้ก็อะลุ่มอล่วยกันไปนิดๆหน่อยๆ พ่อค้าแม่ค้าจะเข้าใจแล้วก็จะเห็นใจกันว่ายุคนี้มันเป็นยังไงแบบไหนข้าวของก็แพงแล้วก็ขายของก็ลำบาก กว่าจะได้ทุนกว่าจะได้กำไรมันก็ ก็อยู่ยากทั้งทุกอย่างอ่ะ
อ้าวนี่ฮะท่านผู้ชมครับก็แจ้งเพื่อทราบแล้วกันนะฮะเอาเป็นว่าทางเขตดินแดงบอกว่าถ้าตรงแถวนี้เนี่ยห้ามรถเข็นรถถีบรถอะไรต่างๆนานาของพ่อค้าแม่ค้าเร่เนี่ยห้ามมาตั้งจุดขายของ
ค่ะ
เขาฉีดวัคซีนโควิด
อืม
สิบเก้า ก็อยู่ที่กระทรวงแรงงานมันกีดขวางการจราจร
ค่ะ อืม
อ่านี่ก็แจ้งเพื่อทราบด้วยนะฮะท่านรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานจะได้ทราบด้วย
ค่ะ
ท่านสุชาติชมกลิ่นเผื่อท่านจะกำชับกำชาอะไรมา
อืม
ว่าอ๋อเออผมว่ามันก็กีดขวางการจราจรก็มาขายไม่ได้หรือว่าท่านอาจจะ เฮ้ยให้เขาขายหน่อยก็ได้นะ
มีแนวทาง เออ
เออมันไม่ได้กีดขวางอะไรมาก
คือคุณผู้ชมอ่ะส่งคอมเมนต์มาที่หน้าจอบอกว่าจริงๆหลักนิติศาสตร์น่าจะต้องใช้ควบคู่กับหลักรัฐศาสตร์หน่อยไหม
ครับ อ่าหรือรัฐมนตรีท่านอาจจะ พอเห็นข่าวนี้อาจจะเอ้ยงั้นก็จัดที่ให้เขาเลยใช่ไหม
เออทำเป็นช่องทางไปเลยอ่ะ
อ่าเขาจะได้เอามาขายกันขายไอติมขายลูกชิ้นยืนกินลูกชิ้นทอดอะไรก็ว่ากันไป
อันนี้คุณอยากกินส่วนตัวแหละ
คือเห็นใจพ่อค้าแม่ค้าจริงๆนะฮะ
อืม
คือหลายคนเขาก็ไม่ได้มีเรี่ยวแรงพอจะไป ไปเช่าร้านเช่าหน้าร้านหรือว่าเช่าอาคารอะไรตามข้างทางเพื่อจะขายของนะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับเราเจอเท่าแก่ ส่งไอศครีมที่ คุณลุง บุญศรีเนี่ยไปรับมาขายนะฮะ
ค่ะ
คือบอกว่าลุงเนี่ยแกมารับไอศครีมวันหนึ่งรับสี่กล่อง
อืม
ราคาก็พันกว่าบาท ถ้าขายจนหมดสี่กล่องเลยนะจะเหลือเงินเข้ากระเป๋าประมาณห้าร้อยบาท
ค่ะ
ส่วนใหญ่ขายไม่ค่อยหมดหรอกในยุคนี้นะ
อืม
ลุงแกขายทั้งวันเนี่ยขายยันสองสามทุ่มอ่ะแต่ละวันอ่ะ
ค่ะ
แล้ววันเกิดเหตุลุงก็โทรมาหาบอกโอ้โหท้อเหลือเกินโดนเทศกิจยึดของอีกแล้ว เห็นร่มนี่ไหม คือคุณฉลวยเนี่ยบอกกับเรานะฮะร่มที่เห็นใหม่ๆเนี่ยคือเจ้าของร้านขายส่งไอศครีมเพิ่งซื้อให้นะฮะ
ค่ะ
เพราะก่อนที่จะโดนยึดกระป๋องเครื่องไอติมเนี่ยแกโดนเทศกิจยึดร่มไปแล้ว
โอ้
แล้วเจ้าของร้านขายส่งไอศครีมเนี่ยเขาสงสาร
ค่ะ
เขาก็เลยเอาซื้อร่มคันใหม่ให้ก็ได้
อ๋อ นี่เป็นร่มคันใหม่
ไม่งั้นขี่รถไปขายเนี่ยมันตากลงตากแดดตากฝนปรากฏเนี่ยเทศกิจจะมายึดร่มไปอีกแกคว้าร่มหมับเอาไว้เลยฮะลุงบุญศรี ท่านผู้ชมครับถ้าใครอยากอุดหนุนลุงบุญศรีนะครับ
อืม
จันทร์ถึงศุกร์ขายไอศครีมอยู่แถวกระทรวงแรงงานถนนมิตรไมตรีแขวงดินแดงเขตดินแดงกรุงเทพนี่แหละเสาร์อาทิตย์จะไปอยู่แถวหน้าช่องสิบเอ็ด ที่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยหรือว่า เอ็น บี ที
ค่ะ
แล้วก็ในซอยของมหอการค้าด้วย
อืม
นะฮะเผื่อลุง เนี่ยฮะเห็นลุงบุญศรีก็อุดหนุนกันหน่อย
ค่ะ อันนี้ผู้สื่อข่าวเราซื้อไปเลยใช่ไหม
ใช่หรือพ่อค้าแม่ค้าท่านอื่นๆก็ได้ช่วยกันอุดหนุนนะฮะ
อืม
อ่า
ไป